สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาสยาม โอ้ แปลงนั่น แปลงข้างล่างนั่นมัน ผมหยอดเดือนเมษานะครับ ผมหยอดเดือนเมษาปีกาย นี่เราจะเอาอ้อยข้ามแล้งนะครับ เราจะเอาอ้อยข้ามแล้ง อ้อยข้ามแล้งนี่ต้องยาวแน่นอนนะครับ เออ เอา ถึงไถ ถึงหยอดไปหน้าก็หยอด หยอดถอยหลังก็หยอด แน่ แน่ หางมันทะแล้วนั่น MU 49 ก็หยอดดีนะครับ หยอดดี ไม่หนัก ไม่กระดกนะครับ ถ้า 50 แรงนี่ ไม่ไหวครับ เอามาหยอดแล้วไม่ไหว ยกล้อหมดวันนะครับ โอ้ เนี่ย เสียงตุ๊บตับ ตุ๊บตับ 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 อันนี้ก็ผานของคูโบต้านะครับ ผานของคูโบต้า เป็นร่องลมนะครับ ร่องลม คือปลูกมันนี่ โอ้โห ลงทุน พื้นเราก็รอง ปุ๋ยเราก็ใส่ รุ่นเลยทำให้แบบเปลี่ยนกริบ อ้อยมันค้างอยู่ข้างในเนี่ย มันบอกดังโปะเปะ นี่ดูพี่น้อง แปลงนี้ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยลูกละ 1,200 <laughs> นี่ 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 อันดูของเรา ของเราใส่ถุงละ 400 นะครับ 480 ทำรุ่นสามทีนะครับ ใส่ปุ๋ยสองลูก ปลูกมันใส่ไร่ละสองลูก เปลี่ยนครับ เปลี่ยน ปลูกอ้อยดีกว่า สบายด้วย ปลูกอ้อย จ้างเขาปลูก ไร่ 900 ทำรุ่นสามที ทำรุ่นง่ายด้วย ทำรุ่นฉีดยา โคมไปเลย ไม่ต้องระวัง ไม่เหมือนมัน มันนี่ โอ้โห ดูแล ฟันลูกอ่อน ปานนั้นหัวก็ยังไม่อยากจะมี เอามือลองยัดดูปะไร
ฮะ
เอามือลองยัดดูปะไร
ครับ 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 ทุกคน ทุกคน
ว้าว ว้าว
ขนาดลำเดียวเนี่ยยังไม่ตัด อ๋อ
ขับเพลินเลยนะ ป๋าขับเพลินไปหน่อยครับ นี่ ลุงพลนะครับ คนขับนี่ลุงพลนะครับ ไม่ใช่ลุงพลป้าแตนนะ
เนี่ย ดูว่าฟังจากลำเนี่ย
ลำเท่าแขน
เครื่องจะพัง
เออ เครื่องจะพัง เครื่องไม่พังดอก คนน่ะจะไปก่อนเนาะ คนขนมานะ จะไปก่อนน่ะ เอา เอา แย่ เอา แย่ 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 อีกนิด ใกล้ตลอดแล้ว ย้อนแสงพี่น้อง อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเติมอ้อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ